สวัสดีครับพบกับ Playtocontinue อีกครั้งนะครับ เราจะมาสอนการใช้ Frap นะฮะผมจะมีลิงก์ไว้ด้านล่างนะนะครับอย่างนี้ สองจุดสี่จุดเจ็ด แต่ผมใช้ สามจุดสี่จุดห้า ก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันมาก แต่ก็จะมีอะไรเมนูมาเพิ่ม ถ้าผมกดนิดติ๊กออกนี่ก็คือแบบไมโครโฟนผมจะไม่มีเสียงเลย ผมอัดไปสามรอบแล้ว อันนี้ก็คือเสียงจาก Windows ก็คือแบบเล่นเกมใช่ไหมแล้วตีมีเสียงยิงปืนตุ้ม แต่ถ้าเราไม่กดติ๊กนี้เราจะไม่ได้ยินเสียง screenshot ตั้งไปฮะ นี่คือนามสกุล นะครับ แล้วก็นี่คือที่วางตัวเลขตามปกตินะครับ วางตัวเลขไปมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็นี่คืออัดวิดีโอหน้าเดสก์ท็อปนะครับ อาจจะบางคนอาจจะหา Camtasia เห็นก็ได้ Camtasia นี่เยี่ยมจังเลยอ่ะแบบอัดหน้าจอง่าย แต่ Frap จะ lag กว่า แต่ว่ามันจะอัดดีๆเหมือนกันเหมือนกัน Camtasia เหมาะสำหรับอัดหน้าจอนะฮะ แต่ Frap เอาสำหรับอัดเกมนะฮะ แต่อาจจะ lag นิดหน่อยนะครับ ก็คือ เออ สมมติผมอัดแล้ว เออสักครู่ ไม่ เล่นไป เออมาเนี่ยวิดีโอที่ผมอัดเนี่ย ผมอัดสั้นๆเขาจะทำ title แต่ไม่มีโอกาสทำสักที รู้สึกมันยังไม่ใช่ เนี่ยสอนการใช้ฮามาชิเนี่ยผมใช้แฟลชหมดเลย เนี่ยดูจากข้างๆตรงนี้ฮะ นะครับ นี่ก็อัดแบบปิดเสียงไว้ เล่นการเชสอยู่ก็มีมีอารมณ์เล่นก็อันนะฮะ Vegas Pro สิบลบไปเลยไม่ใช้ใช้ Camtasia แหละดีสุดแล้ว สำหรับผมนะแล้วแต่คนใช้ ไม่ว่ากันนะฮะก็ ถ้าไม่มีแฟลชผมก็ไม่ทำวิดีโอแบบนี้ Hide mouse cursor in video ก็คือจะเห็นเมาส์หรือเปล่านะ เอ้ยไม่เห็นเมาส์แต่ใช่นะ โอเคครับ ผมก็ขอบคุณที่รับชมนะ แล้วขอให้ cast เกมอย่างสนุกสนานแล้วก็ ขอให้คนเอ่อทำวิดีโอสวยๆงามๆนะ มีคนชื่นชมนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ